แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในปี 2028 และนี่นะครับคือคำแถลงการของ CEO ปีศาจแดงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับอย่างโอมาเบอราดาครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อวานนี้สื่ออย่าง The Athletic UK ครับมีการรายงานข่าวบอกว่าโอมาเบอราดานะครับ CEO ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้มีการแจ้งภายในต่อเหล่าสตาฟโค้ชครับถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งหนึ่งภายในปี 2028 ครับซึ่งในปีนั้นจะเป็นการครบรอบ 150 ปีของการก่อตั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเลยครับสำหรับทางเบอราด้านะครับก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับแล้วก็มีการจัดประชุมพนักงานครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อมีการชี้แจงถึงความทะเยอทะยานที่เขากับเซอร์จิมแรดคลิฟมีร่วมกันนะครับรวมไปถึงบอร์ดบริหารด้วย โดยทางฝั่งของโอมาเบอราด้านะครับได้มีการแจ้งให้กับสตาฟทุกคนได้ทราบนะครับถึงโปรเจกต์ 150 ครับเพื่อเป็นการตั้งหน้าตั้งตารอคอยกับการครบรอบ 150 ปีของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยสโมสรอย่างแมนยูครับย้อนกลับไปครับก่อตั้งสโมสรตั้งแต่ปี 1878 ครับภายใต้ชื่อว่านิวตันฮีทครับและล่าสุดครับเป้าหมายนะครับของทางโอมาเบอราด้านะครับกับโปรเจกต์ 150 นะครับนั่นก็คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับครั้งสุดท้ายต้องย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับปี 2013 ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับตอนนี้ก็ 11 ปีเต็มๆแล้วครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับโดยแหล่งข่าวนะครับก็มีการพูดถึงคำแถลงการของเบอราด้านะครับก็เกิดขึ้นพร้อมกับอารมณ์ของพนักงานที่มีทั้งดีและก็แย่นะครับโดยสตาฟโค้ชส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของการปลดพนักงาน 250 คนซึ่งสโมสรก็ได้มีการประกาศก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายส่วนสตาฟที่ยังคงได้ทำงานอยู่นะครับก็ถือว่ามีแรงจูงใจมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วน 250 คนที่โดนปลดออกก็คงจะเสียใจอยู่แหละครับนี่แหละครับก็เป็นคำแถลงการนะครับของทางโอมาเบอราด้าครับที่ได้มีการพูดเอาไว้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งให้ได้ภายในปี 2028 ครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าโปรเจกต์นี้มันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดดูจากบอร์ดบริหารชุดนี้แนวทางการทำทีมครับมันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับหลังจากการเข้ามาทำงานของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้มีการดึงโอมาบาราด้ามานะครับมีการดึงแดนแอชเวิร์ธมีการดึงรุดฟานิสรอยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ดูแต่ละโปรเจกต์ที่เขาคิดครับมีการก่อตั้งสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งใหม่รวมไปถึง การซื้อขายผู้เล่นอะไรต่างๆก็ถือว่าทีมงานชุดนี้ก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลแต่ตอนนี้นะครับปัญหาเดียวนะครับอยู่ที่ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับที่บอกว่าอีก 4 ปีข้างหน้าจะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับแต่ว่าดูจากฟอร์มการเล่นณเวลานี้มันดูห่างไกลกันเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะในยุคของเอริกเทนฮากครับซึ่งฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องบอกนะครับว่านาทีนี้ตามหลังทีมอย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลอยู่หลายปีเลยครับ ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับ หลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ ถ้าแนวทางการทำทีมเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เอริกเทนฮากก็ได้ครับ ที่จะคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแล้วครับ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง และเพื่อนๆเลยครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ 150 ครับแมนยูจะกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งในปี 2028 ครับแมนยูจะสามารถทำได้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ